สวยเกินอ่ะคุณผู้ชม สวยชนิดที่ว่า นะ แทบจะเป็นเบอร์หนึ่งเลยก็ว่าได้นะเนี่ย นะสังเกตนะครับพระสมเด็จบางขุนพรหมเขาจะมีกรอบกระจกนะครับกรอบกระจก ลักษณะเส้นซุ้มเนี่ยนะครับเส้นซุ้มเขาจะนูนขึ้นมานะบางขุนพรหมองค์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์อกครุฑใหญ่นะครับอกครุฑใหญ่อกครุฑเนี่ยจะมีอยู่3พิมพ์นะครับนะพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กนะครับแล้วก็พิมพ์ว่าวจุฬาด้วย นะเป็นพิมพ์ที่สมเด็จท่านแกะแม่พิมพ์เองนะครับจากบันทึกของพระธรรมถาวร นะ แกะแม่พิมพ์เองนะครับแล้วท่าน จึง เน้นนะครับพระพิมพ์อื่นสวยๆไม่ถวายรัชกาลที่5นะบางคนไม่เชื่อในเรื่องนี้นะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าเรื่องของการถวายพระสมเด็จให้กับรัชกาลที่5เนี่ยอยู่ในหนังสือของครูเทียบวายนะครับไม่ได้อยู่ในหนังสือของเซียนรุ่นใหม่นะครับอยู่ในหนังสือครูเทียบวายแล้วก็อยู่ในหนังสือ แล้วก็มีการสอบประวัติของคนที่เล่าด้วยนะครับว่าคนที่เล่าเกิดเมื่อไรนะครับเกิดเมื่อไรอายุเท่าไรในขณะที่เล่านะครับย้อนกลับไปแล้ว เป็นช่วงที่เป็นจริงหรือไม่ นะ มีการบันทึกถึงขนาดนี้นะครับหนังสือของครูเทียมวายเขียนไว้ละเอียดมาก เขียนไว้ถึงขนาดว่าคนที่เล่าเนี่ยชื่ออะไรพ่อแม่ชื่ออะไรเกิดปีไหนนะครับ มีการสอบประวัติของคนเล่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหนังสือเป็นหนังสือที่ผมเชื่อว่า ดีค่อนข้าง 80% นะครับนะจะดีไม่ดีไม่รู้ครับไม่ขอออกความเห็นนะครับมันอยู่ที่พอเรารู้นะครับว่า เขามีการปรับปรุงนะครับมีการ เปลี่ยนแปลงนะเราก็ได้แค่ใช้สติในการอ่านเท่านั้นเองนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยพระพิมพ์นี้ถือว่าสวยมากๆอกครุฑพิมพ์ใหญ่พระสมเด็จวังขุนพรหมเนี่ยนะครับพิมพ์อกครุฑเศียรบาทพิมพ์ใหญ่ ของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระจันโตนะครับจากเรื่องราวเกี่ยวกับการประพาสยุโรปของรัชกาลที่5เนี่ยทรงนำเสด็จบางขุนพรหมเนี่ย พิมพ์อกครุฑเศียรบาทเนี่ยไปด้วยนะ จากพระราชกรณียกิจนะครับเจริญความสัมพันธ์ นะกับ รัสเซียนะครับทางประเทศยุโรปพระเจ้าไกเซอร์เนี่ยนะครับได้เห็นแสงสีขาวนวลนะเปล่งรัศมีออกจากกระเป๋าของพระองค์ท่านนะจึงถามว่า มีอะไรในกระเป๋านะครับพระองค์ก็หยิบพระนะครับพิมพ์นี้เลยนะครับไปให้ดูนะพิมพ์นี้ไปให้ดูนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็เลยมอบให้กับ สมเด็จไกเซอร์ไว้นะพระเจ้าไกเซอร์ไว้ พิมพ์นี้นะครับเมื่อกลับมาแล้วเนี่ยนะครับก็เล่าให้กับ ข้าราชบริพารฟังนะครับก็เลยขนานนามพิมพ์กันนี้ว่าลักษณะของพิมพ์ไกเซอร์นะครับพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่เนี่ยครับจะมีหน้ามีตานะครับ แล้วก็สมบูรณ์มากๆพิมพ์กลางมีนะครับพิมพ์กลางจะเป็นตาเจาะนะครับ นี่นะเป็นพิมพ์ที่มีหน้ามีตานะครับพิมพ์ใหญ่เนี่ยนะครับพิมพ์ใหญ่มีหน้ามีตานะครับ พระสมเด็จวังขุนพรหมเนี่ยพิมพ์อกคุเศียรบาทพิมพ์ใหญ่จะมีหน้ามีตา นะสมบูรณ์นะครับ จะมีเฉพาะพิมพ์กลางนะครับแล้วก็พิมพ์ใหญ่เท่านั้นนะครับ นะพิมพ์กลางนี่ก็จะปรากฏเล็กน้อยนะครับแต่พิมพ์กลางรู้สึกว่าตานี่จะเป็นหลุมนะครับเป็นจุด พระสมเด็จเนี่ยนะครับถือว่าเป็นพิมพ์พิเศษสำหรับพิมพ์อกครุฑ นะ ประสบการณ์เนี่ยนะครับมีไม่น้อยนะ แล้วก็วิธีการสร้างพระดู นะครับเห็นไหมขอบนะครับขอบสันของบางขุนพรหมเนี่ย แม่พิมพ์เขาจะมีเส้นลวดนะครับคล้ายๆเจาะลงไปลึกลงไป องค์นี้ตัดไม่ชิดนะครับถือว่าเป็นองค์ที่สร้างได้สมบูรณ์มากๆสมบูรณ์แบบส่วนด้านหลังนะครับจะตีความหมายยังไงไม่รู้นะครับนะจะตีความหมายยังไงไม่รู้ร่องรอยเกิดตั้งแต่เมื่อไรไม่รู้นะครับ ละไว้ก่อนนะครับเราให้ดูหลังไม้นะครับเราให้ดูหลังลายไม้นะพิถีพิถันในการสร้างนะครับพระแล้วก็มีความเก่า เนื้อ มันไม่มีความหมายไม่รู้จะความหมายอะไรนะครับนะอาจจะมีการกากบาทไว้เพื่ออะไรก็แล้วแต่นะครับ นะมาร์กไว้เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับเราไม่รู้ความหมายนะครับแต่หมึกนี่เก่ามากนะ เก่าพอๆกับหมึกปี 2500 เลย เห็นไหม ประสบการณ์ไม่น้อยนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่